สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีทุกท่านนะครับ กรีดยางครับทุกคน หีบแรกงวดที่สองนะครับงวดต่อไปนะครับขายเมื่อ ขายเมื่อวานนะครับ สามสิบเจ็ด ห้าสิบนะครับ สามสิบเจ็ดบาท ห้าสิบตังค์นะครับ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ สี่สิบ สี่สิบบวกนะครับที่อื่น ถ้าเป็นยาง นอนคืนนะครับก็จะ ห้าสิบ ห้าสิบบวก ยางยังเข้มข้นอยู่นะครับเม็ดใหญ่นะครับ ไหล เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ มาถ่ายให้ดูนะครับ ต้นสุดท้ายแล้วนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ ขอบคุณที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม